เขาฝากมานั่นเอาไปให้เขาเลย มันเขาไปมาถามหานั่น ได้แต่เจ้าของผู้ไปเนาะ สิว่า
เออ แม่นเลย เราบอกอยู่ที่ไหน
เอายูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ เอายูทูบเบอร์อย่างเตรียมอีก
เอา บัดนี้ ของพวกนี้แล้วจั่งเอาใส่ถุงใส่หยังเมือ เอาต่อไปหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรก่อน สิได้เป็นสิริมงคลให้เขาได้บุญได้กุศลนำ เขาจั่งสิได้อโหสิให้นะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นบไปเอารายชื่อนั้นมา เอาถุงมาใส่ของ เอามาต้อนผู้อยู่เฮือนนำ กินสิได้เป็นมงคล เป็นสิริมงคลให้กับเขานำนะ สิได้ถืกเลขสองใบ บ่ต้องฉีกแบ่งไผเด้อ เอาเจ้าของผู้เดียว เพราะมันจั่งบ่วุ่นวายกัน เออ คันฉีกแบ่งกัน เออ ใบรายชื่อเพิ่นนะ จุดให้เบิด เออ เอา
ถุงมา ถุงมาก็ได้ ถุงมา
ผู้ทั้งใจอยากใส่ถุง เอาไปปันกัน กินได้เบิดทุกอย่าง เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาธูปไปจิ้มลงนะ บ่แม่นว่าเฮาเอาก้านธูปไปจิ้มลงน้ำเนิ่มก็ได้ เฮาอัดฝา
อันพระเอกนี่ อันนี้นี่ อันนี้น้ำโคกเนาะ
สะอาดด้วย แล้วก็เป็นมงคลด้วย ผ่านพิธีแล้ว
เออ แล้วหนึ่งได้บอกว่าผู้ใดได้
หนึ่งได้บอกว่าแหละว่า
ครับ นี่ เอานี่ เอานี่ อันนี้
เฮ็ดใส่ขนม
เดี๋ยว
เอาขนมนี่
อันนั้นแหละ
เอาถุง ถุงนี่ เอามาใส่ถุงนี่ เอาใส่ถุงนี่ นี่คอยใส่ถุงนี่
เออ อร่อย เจ้านอนเทิงผาหรือนอนเฮือนเทิง
กาแฟมัน
นอนรีสอร์ท
นอนรีสอร์ท โอ้ครับก็ท่านโอ้นอนรีสอร์ทท่าน
อยู่ใส่อยู่ใส่
เพิ่นไปแต่งของเรียบร้อยได้เพื่อนนั่นหาเพื่อนเอาคนซิ่งคนของไปใส่รีสอร์ทก็ได้
โอ้เนี่ยเขาสิไปปั๊มคน
ระวังผู้สาวไปปั้มแล้วเวลาว่า
มือนั่นเพิ่นว่าถามว่ามันได้ใส่มันนอนอยู่คนเดียวโอ้ธรรมกานอน
เพื่อนเอาสิ่งเอาของลงไปโอ้มันไม่ได้เป็นตะย่านคันข้างกันทั้งใต้กับเฮือนจะตอดอยู่
โอ้ใครจะมาเอามันเบิดสักได้เลย
ไปเลยกระถางให้ดูที่แหละ
อยู่เล่ามาบ้านเรา
เอาไปเลยตักกินตักกินเสากล้วย
แล้วก็
ตักกินตักกินโลด มันเปิดแล้วมันเทียนนั่นมันเอาไปมันกับพอดีทำมันสีกว่า ตักกินตักกินโลด
เอาก่อนเอา กินเลย เอาคนเดียวก็ไม่เหนียวหรอวะห้องน้ำแล้วก็มีอยู่
หากระทุ่มปลาย ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ
รับบริเนี่ย
เดียวอีกสามเทื่อผม
มันเอาแล้วกินแล้วบ่นี่น่ะ
เอาให้อร่อยมันเปิดแล้ว
ฮะ กินแล้วมีล่ะ เลยตัวนี้สกเอา
โอ้ยขอกินน้ำมาได้คุณคือดอก
โอ้ยทำเอาสินั่งลงดาวไปกินน่ะ
ถ้าพูดมีคนกินน้ำแล้วอันนี้ของถวายเทวดา
จะให้นะเพิ่นบ่ เออปัจจัยเท่านี้เออสาธุ อันนี้บ่ได้กาแฟดำนี่ดี
อร่อยได้ไหวสองรอบเลยอร่อย เมื่อแรงแหละฟันดีแล้วนอนที่สองนะ โอ้ยกาเป็นลมมีลมมาหนึ่งว่ะเมื่อเว้นผมก็ว่าใครแน่
ครับเว้นของเรามือนี่นะทำมาเอาแล้ว เห็นรถแล้วเก็บหรอก ของเท้าเก็บเองนี่นะไม่ได้หรอกเขาเก็บเองเรียบร้อยไม่ยาก เรียบร้อย
ของเงิน ไม่ได้ถือมา
เอาบาทเขาไว้ที่ไหนเลย
ส่งคอยของหน้า
มันยังมาซ่อมมาขับไปในอยู่ มันอยากสำคัญได้ไปเฮ็ดพระธาตุแตกทั้งสองอันเลย ทั้งสองใบเลยเอาเมื่อไว้กุฏิเอาใบไว้ของหอพนอนเลยใบ
อันนี้เจ้านี่ หัวเจ้าเนี่ยเกี่ยว อย่าลืมนะ
นี่เลยมื้อนี้ ว่าสิไข้แล้วยังบ่ไข้อยู่
โอ้ยยังว่า
เอาไป
โอ้ให้ดีใจว่ามันเบิดแล้ว
เขาว่าเบิดมื้อนี้ได้ ตัว
ข้างนอกว่า ถ้ามาแล้วบุญธาตุไม่ได้เห็นดอกแดด
พอเด้อ
ครับแล้วไปเมียน เอา เออน้ำไป เทตลอดเทตลอดเอา เออ เอาไปเทใส่หงอไม้ กูเด้กูของน้ำกู กูเห็นป่ะกู ไป เห็นไฟดีกว่าแล้วประกาศ